ส่องวาเลนไทน์ปีแรก นนกุลแอฟ มีน้องปีใหม่มาร่วมฉลองด้วยบรรยากาศหวานชื่นอบอุ่น เพิ่งจะจัดโมเมนต์สวีทใส่ชุดบ่าวสาว จัดโมเมนต์คุกเข่าขอแต่งงานในละคร หารักด้วยใจเธอ Find Yourself ไปหยกๆ ในจอนั้นว่าหวานแล้วชีวิตจริงนอกจอนั้นก็หวาน หลังจากวันวาเลนไทน์ 14 กุมภาพันธ์ 2024 หนุ่มนนกุลนั้นก็ได้หอบดอกไม้และก็ของขวัญไปฉลองวันแห่งความรักกับหวานใจสาวรุ่นพี่อย่างแอฟ ทักษอร และลูกสาวน้องปีใหม่แบบชื่นมื่น ซึ่งหนุ่มนนกุลนั้นก็ได้เขียนแคปชั่นเอาไว้ว่า Happy Valentine ครับ แอฟ ทักษอร ใครครับปารองเท้าไม่มี ท่ามกลางคอมเมนต์แซวจากแฟนๆ และเพื่อนๆในวงการบันเทิงกันเพียบเลยล่ะค่ะ นนกุลได้คะแนนไปเต็มๆเลยล่ะค่ะ นอกจากรักคุณแม่แล้ว คุณลูกอย่างน้องปีใหม่เนี่ยเขาก็รักด้วยนะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ